สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการของเรานะคะ วันนี้เรามีประเด็นที่น่าสนใจมากๆมาคุยกันค่ะ คือเรามักจะรู้สึกกันใช่ไหมคะว่า การเติบโต การขยายตัวไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีเป็นธรรมชาติที่เราอยากให้มันเกิดขึ้นเรื่อยๆ แต่พอเราลองหยุดคิดดูดีๆเอ่อบนโลกใบนี้ที่ทุกอย่างมันมีจำกัดทั้งพื้นที่ทรัพยากร พลังงาน การเติบโตแบบไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ย อืม มันเป็นไปได้จริงเหรอคะ มันเหมือนมีความขัดแย้งแปลกๆนะคะ ระหว่างความรู้สึกเรากับความเป็นจริงทางคณิตศาสตร์หรือว่าฟิสิกส์
ใช่ครับ ความขัดแย้งที่ว่านี่แหละครับ เป็นหัวใจสำคัญที่เราจะมาคุยกันวันนี้เลย
ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันจริง ๆ จัง ๆ เลยนะคะ ว่าทำไมการเติบโตที่เรียกว่า exponential growth หรือแบบทวีคูณ ที่หลายอย่างรอบตัวเรามันโตแบบนี้เนี่ย ถึงเป็นไปไม่ได้เลยในระยะยาวบนดาวเคราะห์ที่มีจำกัดอย่างโลกเรา
ครับ โดยเราจะอ้างอิงการวิเคราะห์ แล้วก็ข้อมูลเชิงปริมาณที่เอ่อน่าทึ่งมาก ๆ จากหนังสือเล่มหนึ่งครับ ชื่อ Energy and Human Ambitions on a Finite Planet หรือถ้าแปลไทยก็ประมาณว่าพลังงานและความทะเยอทะยานของมนุษย์ บนดาวเคราะห์ที่จำกัดของ Thomas W. Murphy Junior ครับ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจให้ชัดๆไปเลย ว่าทำไมการเติบโตแบบไม่หยุดยั้งเนี่ยมันถึงเป็นเหมือนเออภาพลวงตาทางคณิตศาสตร์ โดยจะใช้ตัวอย่างที่คำนวณให้เห็นภาพกันชัดๆเลยนะคะ แล้วก็หลักการทางฟิสิกส์พื้นฐานที่เราหนีไม่พ้นจากในหนังสือเล่มนี้ เราจะเน้นไปที่ตัวข้อจำกัดทางกายภาพของโลกจริง ๆ นะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่าแค่เรื่อง climate change ที่เราอาจจะคุ้นๆกันอยู่
ต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้ เขาให้กรอบการวิเคราะห์เชิงปริมาณที่แบบว่าทรงพลังมากๆครับ มันช่วยให้เราเห็นภาพเลยว่า ข้อจำกัดต่างๆ ของโลกเราเนี่ย มันเป็นรูปธรรมมากๆ ชนิดที่ว่าต่อให้เทคโนโลยีเราจะก้าวหน้าไปแค่ไหนนะครับ ก็ยากที่จะหลุดพ้นจากกฎพื้นฐานพวกนี้ไปได้
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ที่ประเด็นแรกพลังของการเติบโตแบบทวีคูณ ที่ช่วงแรกๆมันอาจจะดูเอ่อไม่เท่าไหร่ แต่พอถึงจุดหนึ่งมันจะพุ่งพรวดเลย แล้วมันจะกลายเป็นเรื่องไร้เหตุผลทันทีเมื่อมันไปชนกับขีดจำกัด คอนเซปต์พื้นฐานของมันก็คือ ยิ่งมีมากก็ยิ่งเพิ่มเร็วขึ้นไปอีกใช่ไหมคะ มีเครื่องมือง่าย ๆ ที่เรียกว่ากฎ เจ็ดสิบ หรือ rule of seventyค่ะ มันช่วยบอกว่าถ้ามีอะไรโตแบบทวีคูณจะใช้เวลากี่ปี ถึงจะเพิ่มเป็น สอง เท่า ก็แค่เอาเลข เจ็ดสิบ ตั้ง หารด้วยอัตราการเติบโตต่อปีที่เป็นเปอร์เซ็นต์
ถูกต้องครับ ซึ่งเลข เจ็ดสิบ นี้ก็มาจากคณิตศาสตร์ล้วนๆเลย คือลอการิทึมธรรมชาติของ สอง มันมีค่าประมาณ ศูนย์จุดหกเก้าสาม หรือ ศูนย์จุดเจ็ด พอนำไปคูณร้อยเพื่อทำเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ราวๆเจ็ดสิบ นั่นแหละครับ ตัวอย่างเช่น ถ้ามีเมืองสมมติเมืองหนึ่ง ประชากรโตคงที่ปีละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ฟังดูอาจจะไม่เยอะนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ ฟังดูไม่เยอะเลย
แต่ถ้าใช้กฎ เจ็ดสิบ คำนวณคือ เจ็ดสิบ หารด้วย เจ็ด ก็จะเท่ากับ สิบ หมายความว่าใช้เวลาแค่ สิบ ปี ประชากรก็จะเพิ่มเป็น สอง เท่าแล้วครับ จากร้อยเป็น สองร้อย ใน สิบ ปีแรก อีก สิบ ปีต่อมาก็เป็น สี่ร้อย อีก สิบ ปีก็ แปดร้อย คือมันเพิ่มขึ้นเร็วมาก ๆ จริง
เข้าใจแล้วค่ะ มันน่าทึ่งตรงที่ช่วงหลังๆ นี่เองที่มันเร่งตัวแบบก้าวกระโดด
ใช่ครับ และที่สำคัญคือการเติบโตลักษณะนี้มันเอ่อสวนทางกับสัญชาตญาณของเรา ที่มักจะคิดอะไรเป็นเส้นตรงหรือ linear พอเราเจอการเติบโตแบบทวีคูณเนี่ย เรามักจะประเมินผลกระทบระยะยาวต่ำไป ลองนึกภาพคลาสสิกเรื่องแบคทีเรียในขวดโหลก็ได้ครับ สมมติมันแบ่งตัวเพิ่มเป็น สอง เท่าทุก ๆ นาที เริ่มจากตัวเดียวตอน สิบเอ็ด โมงเช้า แล้วขวดโหลจะเต็มตอนเที่ยงตรง คำถามคือ ตอนที่ขวดโหลมีแบคทีเรียอยู่ครึ่งหนึ่งเนี่ยคือเวลากี่โมงครับ
อืม ถ้ามันเต็มตอนเที่ยงแล้วมันเพิ่มเป็น สอง เท่าทุกนาที แสดงว่าตอน สิบเอ็ดโมงห้าสิบเก้า นาทีมันก็ต้องมีอยู่ครึ่งขวดสิคะ โห จริงด้วย แค่นาทีก่อนเต็ม มันเพิ่งมีอยู่แค่ครึ่งเดียวเองเหรอคะเนี่ย
ถูกต้องครับ นั่นแสดงให้เห็นเลยว่าช่วงท้ายๆการเติบโตมันเร็วมากจนน่าตกใจ แล้วถ้าแบคทีเรียพวกนั้นมันเพิ่งจะรู้ตัวว่า เฮ้ย ที่อยู่จะหมดแล้ว ตอน สิบเอ็ดโมงห้าสิบเก้า นาที มันก็แทบจะไม่มีเวลาเหลือให้ทำอะไรแล้วนะครับ
เป็นตัวอย่างที่เห็นภาพชัดมาก ๆ ค่ะ ทีนี้ลองเอาแนวคิดนี้มาจับกับการใช้พลังงานของมนุษย์ดูบ้าง ในอดีตข้อมูลการใช้พลังงานอย่างในสหรัฐ ก็แสดงรูปแบบการเติบโตที่คล้าย ๆ แบบทวีคูณเหมือนกัน ลองสมมติเล่น ๆ นะคะว่า ถ้าการใช้พลังงานของโลกโดยรวม เติบโตด้วยอัตราคงที่สัก สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ต่อปี ซึ่งถ้าดูเผิน ๆ ตัวเลข สองจุดสามเปอร์เซ็นต์นี้ก็ไม่ได้ดูสูงจนน่ากลัวอะไรเลยนะคะ
ใช่ครับ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ต่อปี ฟังดูน้อยมากจริง ๆ แต่ถ้าปล่อยให้มันโตแบบทวีคูณต่อไปเรื่อยๆ โดยไม่มีอะไรมาหยุด จะเกิดอะไรขึ้น ตรงนี้แหละครับ ที่เมอร์ฟี่เขาทำการทดลองทางความคิด หรือ thought experiment ที่น่าสนใจมากๆ เพื่อชี้ให้เห็นถึงข้อจำกัดทางกายภาพที่เราหนีไม่พ้น ไม่ว่าเทคโนโลยีจะไปไกลแค่ไหนก็ตาม อย่างแรกเลยคือ ข้อจำกัดด้านพื้นที่สำหรับการผลิตพลังงานนะครับ สมมุติว่าเราเก่งมากๆ พัฒนาโซลาร์เซลล์ได้สุดยอด แล้วเราตัดสินใจจะปูแผงโซลาร์เซลล์เพื่อตอบสนองความต้องการพลังงานที่โต สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ต่อปีของเรา คำถามคือ เราจะปูแผงเต็มพื้นที่พื้นดินทั้งหมดบนโลกเมื่อไหร่ คำตอบจากการคำนวณคือ แค่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ปีเท่านั้นครับ
สองร้อยห้าสิบ ปี โห เร็วกว่าที่คิดไว้เยอะมากเลยค่ะ นั่นคือปูเต็มพื้นดินทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่ครับ พื้นดินทั้งหมดบนโลกเลย และถึงแม้เราจะบอกว่า งั้นปูบนมหาสมุทรด้วยสิ ต่อให้ทำได้ด้วยประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ทางฟิสิกส์อยู่แล้วนะครับ มันก็แค่ยืดเวลาออกไปได้อีกนิดหน่อยเท่านั้น สุดท้ายก็ชนเพดานอยู่ดี นี่คือข้อจำกัดแรกที่เห็นภาพชัดๆ อย่างที่สองคือข้อจำกัดด้านความร้อนทิ้ง หรือ waste heat คือกฎฟิสิกส์พื้นฐานบอกว่าการใช้พลังงานทุกรูปแบบไม่ว่าจะผลิตหรือบริโภค สุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็นความร้อนเหลือทิ้งออกมาสู่สิ่งแวดล้อม หลักการนี้เรียกว่ากฎของสตีเฟนโบสมาน ซึ่งบอกว่าวัตถุยิ่งร้อนยิ่งแผ่รังสีความร้อนออกมามาก การที่เราใช้พลังงานเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณ ก็หมายถึงปริมาณความร้อนทิ้งที่เพิ่มขึ้นแบบทวีคูณเหมือนกัน เมอร์ฟี่คำนวณว่าด้วยอัตราการเติบโตของการใช้พลังงานแค่ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ยนะครับ โลกทั้งใบจะร้อนขึ้นจนถึงจุดเดือดของน้ำคือ ร้อย องศาเซลเซียสโดยเฉลี่ย ในเวลาเพียงแค่ประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย ปีเท่านั้น
โห นี่คือร้อนจนน้ำในมหาสมุทรเดือดเลยเหรอคะ ไม่ใช่แค่โลกร้อนแบบที่เราคุยคุยกันอยู่ตอนนี้
ใช่ครับ ร้อนในระดับนั้นเลย คือร้อนจนสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ อยู่ไม่ได้แน่นอน และนี่คือผลโดยตรงจากการใช้พลังงานที่เพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องก๊าซเรือนกระจกอย่างเดียว และข้อจำกัดสุดท้ายที่เมอร์ฟี่ยกมาคือ ข้อจำกัดด้านพลังงานจากดวงอาทิตย์โดยตรง ถ้าเรายังคงเพิ่มการใช้พลังงานในอัตรา สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ต่อปีไปเรื่อยๆ ในเวลาประมาณ พันสี่ร้อย ปี ปริมาณพลังงานที่เราใช้จะเท่ากับพลังงานทั้งหมดที่ดวงอาทิตย์ผลิตได้เลยครับ แนวคิดนี้คล้ายๆ กับโครงสร้างในจินตนาการที่เรียกว่า Dyson Sphere คือสร้างเปลือกหุ้มรอบดวงอาทิตย์ เพื่อเก็บเกี่ยวพลังงานทั้งหมด แต่ลองนึกภาพว่าพลังงานมหาศาลขนาดนั้นถูกนำมาใช้บนโลกใบเล็ก ๆ ของเรา ณ จุดนั้นพื้นผิวโลกของเราจะร้อนยิ่งกว่าพื้นผิวของดวงอาทิตย์เสียอีกครับ
แล้วทั้งหมดนี้เอ่อมันกำลังบอกอะไรหรอคะ
มันกำลังบอกเราอย่างชัดเจนครับว่า ไม่ว่าเทคโนโลยีในอนาคตเราจะมหัศจรรย์แค่ไหน จะมีโซลาร์เซลล์ประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือมีพลังงานฟิวชั่นที่สะอาดไร้ขีดจำกัดมาใช้ได้จริงก็ตาม กฎทางฟิสิกส์พื้นฐาน มันกำหนดเพดานหรือขีดจำกัดสูงสุดเอาไว้แล้วครับ และเพดานเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวในอีกหมื่นปีแสนปี แต่เป็นสิ่งที่เราจะวิ่งไปชนภายในเวลาแค่หลักร้อยปีเท่านั้น ถ้าเรายังคงเดินอยู่บนเส้นทางการเติบโตแบบทวีคูณในอัตราปัจจุบัน
เจนมากๆ หลีกเลี่ยงไม่ได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่การคาดการณ์ลอย
ถูกต้องครับ มันเป็นเหมือนกำแพงทางคณิตศาสตร์และฟิสิกส์ที่เรากำลังวิ่งเข้าใส่เลยครับ
ทีนี้ลองเปลี่ยนมาดูอีกตัวอย่างสำคัญของการเติบโตแบบทวีคูณ นั่นคือประชากรโลกบ้างนะคะ กราฟการเติบโตของประชากรโลกในอดีตนี่เห็นชัดเลยว่าเป็นรูปไม้ฮอกกี้ คือราบเรียบมานานมาก แล้วก็พุ่งสูงชันขึ้นเร็วมากๆ ในช่วงไม่กี่ร้อยปีมานี้เอง แม้จะลองพลอตบนสเกลพิเศษที่เรียกว่าสเกลลอการิทึมซึ่งปกติจะช่วยให้การเติบโตแบบทวีคูณดูเป็นเส้นตรง หรือเห็นการเปลี่ยนแปลงอัตราการเติบโตได้ชัดขึ้น กราฟประชากรโลกมันก็ยังคงชันขึ้นเรื่อย ๆ อยู่ดี
ใช่ครับ การที่กราฟบนสเกลลอการิทึมอย่างชันขึ้น แปลว่าอัตราการเติบโต หรือเปอร์เซ็นต์ growth rate มันไม่ได้คงที่ แต่มันเร่งตัวขึ้นตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา ซึ่งส่งผลให้ระยะเวลาที่ใช้ในการเพิ่มเป็น สอง เท่า หรือ doubling time ของประชากรโลก มันสั้นลงเรื่อยๆ ครับ จากหลักหลายร้อยปีในอดีต เหลือแค่ประมาณ สี่สิบ ปีในช่วงหลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เท่านั้นเอง
แล้วการเติบโตแบบนี้มันจะดำเนินต่อไปเรื่อย ๆ ได้ไหมคะ
โดยทั่วไปแล้วนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าการเติบโตของประชากรในธรรมชาติ มักจะเป็นไปตามรูปแบบที่เรียกว่า logistic curve หรือเส้นโค้งรูปตัว S ครับ คือช่วงแรกโตแบบทวีคูณ แต่พอเริ่มเข้าใกล้ขีดจำกัดของสภาพแวดล้อม ที่เรียกว่า carrying capacity K หรือความสามารถในการรองรับ เช่นอาหารน้ำที่อยู่ อัตราการเติบโตจะค่อยๆ ชะลอลง จนประชากรเข้าสู่ระดับที่ค่อนข้างคงที่ แต่สิ่งที่น่ากังวลในระบบที่ซับซ้อนอย่างสังคมมนุษย์คือ ปรากฏการณ์ที่เรียกว่า overshoot หรือการเติบโตเกินขีดจำกัด K ไปชั่วคราวก่อน
เกินไปก่อนเหรอคะ แล้วค่อยลดลงมา มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
มันเกิดจากสิ่งที่เรียกว่าความล่าช้าในการตอบสนอง หรือ feedback delay ครับ คือการตัดสินใจของมนุษย์ในวันนี้ เช่น การตัดสินใจมีลูก มันขึ้นอยู่กับสภาวะแวดล้อม ทรัพยากร โอกาสที่เราเห็นในปัจจุบัน แต่ผลกระทบของการมีประชากรเพิ่มขึ้นต่อทรัพยากรจริง ๆ เนี่ย มันจะไปปรากฏในอีกหลายสิบปีข้างหน้า เมื่อเด็กรุ่นนั้นโตขึ้น เริ่มบริโภคทรัพยากรเต็มที่ ความล่าช้านี่เองครับ ที่อาจทำให้เราไม่ทันรู้สึกตัวว่ากำลังเข้าใกล้ขีดจำกัด และเติบโตเกิน K ไปก่อน แล้วพอผลกระทบมันตามมาทัน ทรัพยากรเริ่มขาดแคลน ประชากรก็อาจจะต้องปรับลดลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งอาจนำไปสู่ความยากลำบาก หรือเอ่อการล่มสลายได้ การวิเคราะห์ข้อมูลประชากรโลกก็ชี้ว่า ช่วงเวลาของความล่าช้าในการตอบสนองนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี ซึ่งถือว่านานพอที่จะทำให้เกิด overshoot ได้ครับ
มีอีกแนวคิดหนึ่งที่เกี่ยวข้องกันคือเรื่องการเปลี่ยนผ่านทางประชากรหรือ demographic transition ใช่ไหมคะ ที่ว่าพอประเทศพัฒนาขึ้นอัตราการตายลดลงก่อน แล้วอัตราการเกิดถึงค่อยลดตามมา
ใช่ครับ แนวคิดนี้อธิบายรูปแบบที่เกิดขึ้นในหลาย ๆ ประเทศเลย คือพอสุขานามัย การแพทย์อาหารการกินดีขึ้น อัตราการตายโดยเฉพาะในเด็กลดลงเร็วมาก แต่ค่านิยมเรื่องการมีลูกเยอะ อาจจะยังไม่เปลี่ยนทันที หรือการเข้าถึงการศึกษาการคุมกำเนิดยังไม่แพร่หลายทำให้อัตราการเกิดยังคงสูงอยู่ช่วงหนึ่ง ผลก็คือ ในช่วงเปลี่ยนผ่านนี้ ประชากรโดยรวมจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมาก ก่อนที่อัตราการเกิดจะลดลงตามมา จนเข้าสู่สมดุลใหม่ที่อัตราการเกิดและตายต่ำทั้งคู่
ดูเหมือนจะเป็นเรื่องดีในระยะยาวนะคะ แต่ปัญหามันอยู่ที่ช่วงเปลี่ยนผ่านนี้เอง ที่ประชากรเพิ่มขึ้นเยอะมาก
ถูกต้องครับ และนั่นก็นำมาสู่คำถามสำคัญเกี่ยวกับแรงกดดันต่อทรัพยากรในช่วงเปลี่ยนผ่านนี้ การเติบโตของประชากรในประเทศกำลังพัฒนา ซึ่งหลายประเทศกำลังอยู่ในช่วงนี้พอดี ย่อมสร้างแรงกดดันต่อทรัพยากร ทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับโลก แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องไม่ลืมว่า การบริโภคทรัพยากรต่อหัว ในประเทศพัฒนาแล้วนั้นสูงกว่ามาก ตัวอย่างเช่น การบริโภคพลังงานต่อหัวของคนอเมริกัน สูงกว่าคนในประเทศยากจนอย่างไนเจอร์เป็นร้อยเท่าเลยนะครับ
คูเป็นร้อยเท่าเลยเหรอคะ
ครับ ดังนั้น การเพิ่มขึ้นของประชากรแม้เพียงเล็กน้อยในประเทศร่ำรวย ก็อาจส่งผลกระทบต่อทรัพยากรโลกโดยรวม มากกว่าการเพิ่มขึ้นของประชากรจำนวนมากในประเทศยากจนเสียอีก เมอร์ฟี่เขาตั้งข้อสังเกตไว้น่าสนใจว่า การเปลี่ยนผ่านทางประชากรนี้ แม้จะดูเป็นกระบวนการทางธรรมชาติแต่ มันอาจจะนำมาซึ่งต้นทุนหรือความเสี่ยงมหาศาล หากดันเกิดขึ้นพร้อม ๆ กับช่วงเวลาที่เรากำลังจะชนกับข้อจำกัดด้านทรัพยากรของโลกพอดี
แสดงว่าทั้งข้อจำกัดด้านพลังงานและปัญหาประชากร มันมีรากมาจากเรื่องการเติบโตแบบทวีคูณที่ไปชนกับขีดจำกัดของโลกเหมือนกันเลยนะคะ ทีนี้มีความเชื่อหรือความหวังหนึ่ง ที่บอกว่าเศรษฐกิจของเราสามารถเติบโตต่อไปได้เรื่อยๆ นะ โดยไม่จำเป็นต้องใช้ทรัพยากรทางกายภาพหรือพลังงานเพิ่มขึ้นตามก็ได้ หรือที่เรียกว่า decoupling การแยกส่วนนะคะ เขาบอกว่าเศรษฐกิจยุคใหม่ เน้นภาคบริการ สินค้าดิจิทัล นวัตกรรมต่างๆ ทำให้มูลค่าทางเศรษฐกิจเพิ่มได้ โดยไม่ต้องใช้วัตถุดิบเพิ่มขึ้นตาม แบบนี้พอจะเป็นทางออกที่แท้จริงได้ไหมคะ
ประเด็นเรื่อง decoupling เนี่ยเมอร์ฟีวิเคราะห์ไว้เอ่อน่าสนใจมากครับ เขาก็ยอมรับนะครับว่า decoupling บางส่วนมันเกิดขึ้นได้จริง แล้วก็เป็นสิ่งที่เราเห็นอยู่แล้ว เช่น โทรศัพท์มือถือเล็กลงแต่ทำอะไรได้มากขึ้น หรือเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยบริการมากขึ้น แต่เขาชี้ให้เห็นจุดสำคัญว่า มนุษย์เรายังคงต้องการสิ่งจำเป็นพื้นฐานทางกายภาพ หรือ physical necessities เพื่อการดำรงชีวิตอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร น้ำ ที่อยู่อาศัย เสื้อผ้า การขนส่ง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถ decouple ออกจากทรัพยากรทางกายภาพและพลังงานได้อย่างสมบูรณ์ครับ
หมายความว่ายังไงคะ ช่วยขยายความหน่อยค่ะ
หมายความว่าเราไม่สามารถผลิตอาหารให้มากขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่ใช้ที่ดิน น้ำ ปุ๋ย หรือพลังงานเพิ่มขึ้นเลยเป็นไปไม่ได้ เราไม่สามารถสร้างบ้านหรือเดินทางได้โดยไม่ต้องใช้วัสดุและพลังงานเลย และสิ่งจำเป็นพื้นฐานเหล่านี้ไม่สามารถมีราคาถูกลงจนแทบไม่มีค่าได้ในระยะยาวครับ ลองนึกภาพว่าถ้าอาหารหรือน้ำซึ่งจำเป็นต่อชีวิต กลายเป็นของที่ราคาถูกมากๆ จนแทบจะฟรี มันจะเกิดอะไรขึ้นกับระบบเศรษฐกิจสังคม เมอร์ฟี่ใช้ตัวอย่างติดตลกเรื่องเกมเศรษฐีโมโนโพลีว่า ถ้าเราสามารถซื้อโรงแรมบนที่ดินถูกสุดได้ในราคาถูกมากๆ เราก็คงกว้านซื้อมาหมดแล้วก็ขึ้นราคาตามใจชอบ ซึ่งในโลกจริงมันเป็นไปไม่ได้กับสิ่งจำเป็นพื้นฐาน สุดท้ายแล้วข้อจำกัดทางกายภาพของทรัพยากรที่จำเป็นเหล่านี้ ก็จะกลับมาเป็นตัวจำกัดการเติบโตทางเศรษฐกิจโดยรวมอยู่ดี เพราะเศรษฐกิจทั้งหมดไม่ว่าจะไฮเทคแค่ไหน ก็ยังต้องตั้งอยู่บนฐานของโลกทางกายภาพใบนี้ กฎพื้นฐานอย่างเทอร์โมไดนามิกส์ที่ว่าทุกกระบวนการต้องใช้พลังงาน และมีของเสียเกิดขึ้นเสมอ เป็นข้อจำกัดสูงสุดที่เราหนีไม่พ้นครับ
ฟังแบบนี้แล้วทำให้นึกถึงนักเศรษฐศาสตร์ยุคคลาสสิกเลยนะคะ พวกอดัม สมิธ โทมัส มัลตัส หรือจอห์น สจวต มิล ที่เคยมองว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจ เป็นแค่ช่วงเปลี่ยนผ่านชั่วคราว แล้วสุดท้ายก็จะถูกจำกัดด้วยทรัพยากรทางกายภาพ โดยเฉพาะที่ดิน ซึ่งสำคัญมากในยุคเกษตรกรรม แต่พอเราค้นพบพลังงานฟอสซิล ทั้งถ่านหิน น้ำมันก๊าซธรรมชาติ มันเหมือนกับว่าเราเจอขุมทรัพย์พลังงานมหาศาลเลยนะคะทำให้เรารู้สึกเหมือนเอาชนะข้อจำกัดทางธรรมชาติเหล่านั้นไปได้ แล้วก็เติบโตมาได้ยาวนานในช่วง สองร้อย ปีที่ผ่านมา
ใช่ครับ และนั่นคือจุดที่เมอร์ฟี่เตือนว่าอาจเป็นกับดักทางความคิดที่อันตราย เขาเปรียบเทียบสถานการณ์นี้กับนิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ ที่เรามักจะจำกันแค่ว่า เด็กคนนั้นโกหก แต่บทเรียนที่สำคัญกว่าที่เรามักจะลืมไปก็คือ ในตอนท้ายที่สุดหมาป่ามันมาจริง ๆ ครับ การที่เราคิดว่าเราเอาชนะข้อจำกัดทางธรรมชาติได้อย่างถาวรแล้ว เพียงเพราะเราโชคดีเจอแหล่งพลังงานฟอสซิล ที่ช่วยให้เราเติบโตได้อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน อาจทำให้เราประมาท แล้วก็ไม่เตรียมพร้อมรับมือกับข้อจำกัดทางกายภาพที่แท้จริงของโลกใบนี้ ซึ่งกำลังรอเราอยู่ข้างหน้า เหมือนกับหมาป่าในนิทานนั่นเองครับ
เอาละค่ะ ดิฉันว่าเราได้เจาะลึกประเด็นนี้กันมาพอสมควรแล้วนะคะ ข้อความสำคัญที่ชัดเจนมากๆจากการคุยกันวันนี้ก็คือ การเติบโตแบบทวีคูณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องประชากร การใช้พลังงาน หรือแม้แต่เศรษฐกิจที่เราหวังให้มันโตตลอดไปนั้น มันเป็นไปไม่ได้ทางคณิตศาสตร์และฟิสิกส์ที่จะดำเนินต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดบนดาวเคราะห์ที่มีทรัพยากรจำกัด และที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือ จากการคำนวณตามหลักฟิสิกส์พื้นฐาน ข้อจำกัดเหล่านั้นไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย แต่อาจจะมาถึงภายในเวลาแค่หลักร้อยปี เท่านั้นเอง
แล้วทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญกับเราทุกคนในวันนี้ มันสำคัญเพราะมันท้าทายสมมติฐานพื้นฐานที่สุดอย่างหนึ่งของอารยธรรมยุคใหม่เลยครับ นั่นคือความเชื่อที่ว่า ความก้าวหน้าคือการเติบโตที่ไม่สิ้นสุด การตระหนักถึงข้อจำกัดเหล่านี้ มันบังคับให้เราต้องกลับมาตั้งคำถาม แล้วก็ประเมินแนวทางที่เราจะเดินต่อไปในอนาคต ว่าเราจะสร้างสังคมที่ยั่งยืนอย่างแท้จริงได้อย่างไร บนโลกที่มีขีดจำกัดใบนี้ หนังสือเล่มนี้ยังช่วยให้เราเห็นภาพด้วยนะครับว่า ยุคปัจจุบันที่เรามีพลังงานฟอสซิลใช้กันอย่างฟุ่มเฟือยเนี่ย จริง ๆ แล้วเป็นช่วงเวลาที่ผิดปกติอย่างยิ่ง ในประวัติศาสตร์อันยาวนานของมนุษยชาติ มันเป็นแค่จุดสว่างวาบหรือ blip สั้น ๆ ที่กำลังจะจบลง
มีประเด็นปิดท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ จากเมอร์ฟี่ค่ะ เขาตั้งข้อสังเกตว่า การที่เราในฐานะมนุษย์ ดูเหมือนจะทำความเข้าใจหรือยอมรับข้อจำกัดทางกายภาพเหล่านี้ได้ยากเหลือเกิน อาจจะเป็นเพราะธรรมชาติบางอย่างในตัวเราเอง เกี่ยวกับจิตวิทยา การมองโลกในแง่ดีเกินไป หรือการสนใจแต่ปัจจุบันอะไรทำนองนั้นนะคะ หรือบางทีมันอาจจะเป็นคำอธิบายหนึ่งของสิ่งที่เรียกว่า Fermi Paradox ก็ได้
อ๋อ ปฏิทัศน์ของแฟร์มี่ที่ถามว่าทำไมเราถึงไม่เคยเห็นร่องรอยหรือสัญญาณของสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาอื่น ๆ ในจักรวาลเลย ทั้งๆที่จักรวาลกว้างใหญ่และเก่าแก่มาก น่าจะมีอารยธรรมอื่น ๆ เกิดขึ้นมากมาย
ใช่ค่ะ เมอร์ฟี่เสนอว่า หรือบางที
หรือบางทีตัวกรองสุดท้ายที่ขวางกั้นไม่ให้อารยธรรมทรงภูมิปัญญา สามารถพัฒนาไปถึงขั้นเดินทางข้ามดวงดาว หรือสื่อสารกันได้อย่างยั่งยืน มันก็คือความไม่สามารถในการจัดการการเติบโตของตัวเองให้อยู่ภายในขอบเขตจำกัดของดาวเคราะห์บ้านเกิดนั่นเอง เป็นไปได้ไหมครับว่า อารยธรรมจำนวนมากในจักรวาล อาจเคยรุ่งเรืองขึ้นมาแล้ว แต่สุดท้ายก็ไปไม่รอด เพราะไม่สามารถก้าวข้ามความท้าทายของการเติบโตแบบทวีคูณ บนดาวเคราะห์ที่จำกัดได้
อืม เป็นคำถามที่น่าเก็บไปขบคิดต่อจริง ๆ นะคะ ว่ามนุษยชาติเราจะสามารถเป็นข้อยกเว้น และก้าวข้ามตัวกรองนี้ไปได้หรือไม่